ไลฟ์สดเนาะ
บ้าเหล็ก
เอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยสวยๆให้หมอเบี้ยวมาวันเด้อเดี๋ยวโทรหา
ท่านวิชิตภูศรีฐานนะครับ ผู้ก่อสร้างธาตุกองข้าวน้อย นี่หน้าจริงๆครับ
เออ
อุ้ย จ้า สวัสดีจ้า
มันมาช้าอยู่แล้ว ให้มันว่าไปนำกวนนั่นว่าซั่น ไปกับสถิตน่ะ
ไอ้นี่มากัน
อาจารย์
คือบ่เถือกันเด้เนาะ ท่านดอกเตอร์สุวัฒน์
ที่เงาโพดเนี่ย
บ่ต้องง้อมต้องเงิมใส่เลยลูก
บ่เกี่ยวกับว่ำอาวุโสนี่ ลุยลูกเดียว
ติดปลายนวมบ่
เออ นี่เป็นไหนครับ จบบ่
จบ
จบแล้ว โอ้โห สุดยอด
ทีมมันจัดยากอยู่ดอก
เอ๊ะ เป็นหยังก่อน
โตนี่อยากลอยอยู่เด้ 3 เดือน
สวย สวยงามมาก สองช็อตสบายๆ
ดังแน่นเลย
มหาพิชิต พงษ์จงมิตรนะครับ
ก๊วนกอล์ฟของสมาชิกอาวุโสนะครับ ล้วนแล้วแต่เกษียณอายุราชการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ต่ำกว่า
ข้ามแล้ว
63 ปีนะครับ เข้ามาออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ เดือนละ 2 ครั้งนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้สูงวัยทั้งนั้นนะครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ นี่คือสนามค่ายบดินทร์เดชานะครับ จังหวัดยโสธร
โปรเอ
มีแคดดี้พร้อมที่ให้บริการนะครับ สนามแฟร์เวย์ก็โอเคครับ กรีน กรีนก็โอเคครับไวไว
สวย
ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มช็อตแรกนะครับ หลุมที่หนึ่งนะครับ เริ่มหลุมที่หนึ่งจะมีน้ำข้างหน้านี่นะครับ เป็นบ่อใหญ่นะครับ เป็นบ่อน้ำตีข้ามนี่ก็แปลว่าตีข้ามน้ำ
อย่างนี้ไวๆเลย
ใครตีไม่ข้ามก็
ข้ามกับพามแล้วล่ะ
ไม่ได้ตีใหม่นะครับ ต้อง drop นะครับก็นับ drop แล้วกันนะครับ
เอาที่เนี่ยสูที
ข้ามน้ำไปนี้ก็ประมาณ50 หลานะครับประมาณ50 หลา
หนึ่ง
ก็ตีข้ามกัน นอกจากจะ
อีเบิร์ด
คิดมากไปหน่อยก็คงไม่ข้าม แต่ตอนนี้ข้ามกันทุกท่านนะครับ
สนับสนุนเลสสองกลม ให้ก๊วนละหนึ่งกลมเพื่อที่เป็นสิริมงคลในโอกาสที่ท่านจะครบอายุ
78
ไม่ถึงนั่นนะน่าจะเป็น38 ปี 38 ปีในวันที่ 12
38บวก40
ก๊วนกอล์ฟก็มาสนับสนุนให้ท่านมีความสุขความเจริญ
ทำหน่อยนะ
สมบูรณ์แข็งแรงก็ให้ท่านประธานกล่าวอวยพรครับผม
ครับ
แคดดี้แคดดี้
ในวาระใกล้จะครบ
78
37ซะ
37 37ก็ได้ครับ
ขอให้ปลานะครับปลาแตงนะครับขวัญใจของก๊วนกอล์ฟจงอางศึกนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ออกมา
มีความสดใสนะครับ สดชื่นและก็โชคดีมีชัยนะครับตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
เปิดจังหน่อย
อีก8 ปีก็นายกผมสมมติเขาภาษาเลย
มื้อนี้
ป๋าเราไทยแค่ดี
พิคิดยังไม่ได้ไปซื้อนะ
มีไม่ได้สองคน
หนึ่งสองสามกล้องตัวบ่นี่กล้องตัว
อย่าตั้งไว้หน่อยนอนอย่างเดียว นอนอย่างเดียว
เอามามาป๋าแตงเดี๋ยวจะจูอีก
เชิญเข้าก๊วนก่อน
มาเต้นเต้น
มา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 เชิญครับ
ในก๊วนทั้งหมดนะครับล้วนแล้วจะเป็นสมาชิกชมรม
สมาชิกชมรม
นักกอล์ฟอาวุโสนะครับวันนี้เรามาซ้อมกันเล็กๆน้อยๆที่สนามค่ายบดินทร์เดชานะครับ